โอเคนะครับ ก็พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะจะมาสอนวิธีการใช้ Samsung Galaxy S10 Series นะครับ ในการถ่ายดวงจันทร์นะครับ Note 10 Series ก็ทำได้นะครับ S9 Series ก็ทำได้นะครับ Note 9 ก็ทำได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีงบไปเล่น Galaxy S20 ขึ้นไปได้เลยนะครับ พี่โนบิตะก็จะมาบอกวิธียังไงนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปกล้องถ่ายรูปก่อน แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นหน้าแอปอย่างนี้เนาะนะครับ ในโหมดรูปถ่ายปกตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแสงไฟบ้านคนอื่นก็จะจ้าหน่อยนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่อื่นๆนะครับ เลื่อนมาหาอื่นๆ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏเมนูย่อยออกมานะครับ ก็จะมีโหมด Pro พาโนรามาอาหารกลางคืน Portrait Video Pro Video Super Slow Mo นะครับ Slow Motion แล้วก็ Hyperlapse ให้เราเลือกที่ Pro นะครับ จากนั้นนะครับ แสงไฟบ้านอื่นๆ ก็จะมืดลงแบบนี้นะครับ White Balance ครับ ให้เราปรับไว้ที่ 2300K โฟกัสนะครับ กลางครับ EV นะครับ ติดลบ 2.0 Speed นะครับ อยู่ที่ 1/750 ครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.5 นะครับ ตัวนี้มันจะมีกลไกอยู่ในเลนส์หลักนะครับ มันก็จะปรับให้เองระหว่าง f 1.5 และ f 2.4 นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เห็นตั้งแต่ Galaxy S9 Series ขึ้นมาแล้วล่ะนะ แล้วก็ ISO นะครับ ก็ปรับไว้ที่ 50 นะครับ แล้วทีนี้ให้เราเลือกใช้แค่เลนส์วายอย่างเดียวเลยนะ จากนั้นเราซูมไปที่ดวงจันทร์ครับ ซูมไปเลยนะครับ ซูมสูงสุด 10 เท่านะครับ ใน Galaxy S10 Series ขึ้นมาเนาะนะเมื่อเราจับกล้องนิ่งแล้วนะครับ ให้เรากดถ่ายได้ครับ แชะเนี่ยภาพถ่ายดวงจันทร์ก็จะปรากฏขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะเนี่ยแสดงว่าเราถ่ายดวงจันทร์ได้แล้วนะครับ ภาพอาจจะไม่คมเท่าไหร่นะครับก็พอแก้ขัดได้ใช่ไหมเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับ มีประโยชน์มากเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบการถ่ายดวงจันทร์นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อ Samsung Galaxy S10 Series มาใช้ได้เหมือนของพี่โนบิตะนะครับS9 ก็ทำได้เนาะ S9 Series Note 9 พวกนี้นะSamsung ตั้งแต่ Galaxy รุ่นหลังๆมานี่นะครับ มันจะซูมได้ 10 เท่าขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็ถึง 100 เท่าแล้วนะครับ ปีหน้านะครับ Galaxy S24 Ultra ก็ดันสูงสุด 140 เท่า โอ้โห มันจะเยอะไปถึงไหนนะครับอ่ะพี่ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่โนบิตะด้วยนะครับ หากมีข้อเสนอแนะ หรือแก้ไขยังไงก็บอกพี่โนบิตะด้วยนะครับ ถ้าถ่ายไม่เป็นก็คอมเมนต์บอกได้ครับ เดี๋ยวจะได้สอนวิธีให้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ